สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านเหมือนเคยนะครับพบกับ Bazzy Channel ครับผมไม่ได้พบกันนานต้องขอโทษด้วยครับที่หายไปนานวันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับผม ปัญหาหลักๆนะครับที่พบกันในเกม NIOH 2 นะประมาณ 12 อย่างแล้วกันนะครับเป็นคำถามที่ทุกคนมักจะถามกันเข้ามาในช่องผมหรือไม่ก็ถามในกลุ่มนะครับแล้วก็ถามตามคอมเมนต์อย่างเงี้ยนะครับผมเข้าใจครับว่า ไม่รู้จะถามใครเนาะเราก็สงสัยเนาะ ก็เกมนี้มันมี ข้อสงสัยค่อนข้างเยอะครับผมก็วันนี้เราจะมา sharing กันนะครับประมาณ 12 อย่างนะครับก็ โดยที่เนื้อหาในวันนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยปัญหาต่างๆอย่างเช่นนะยกตัวอย่างนะครับ เช่น การอัพ skill ไม่ได้นะครับการที่ ตัวเรา ทำไม เลเวลถึงตันแค่นี้นะครับแล้ว อยากเก่งขึ้นอาวุธ ทำไมมันมีแค่สีเหลืองสีฟ้านะครับมันไม่มีสีเขียวหรอหรือสีม่วงหรือว่าสีส้มหรออะไรเงี้ยนะครับ การใส่ shortcut จะใส่ยังไงให้มันใส่ได้4อันนะครับจะได้ใช้ได้เยอะๆนะครับผม แล้วก็ DLC นี่มันให้อะไรกับเราบ้างเนาะจะเป็นต้องซื้อไหมนะฮะ แล้วก็ การที่เนี่ย เรื่องการอัพ skill เนาะที่เราพูดถึงกันนะครับทำไม Guardian Spirit ผมมีตัวเดียวครับอ๋อแล้ว ทำไมค่าประสบการณ์หรือค่าความชำนาญอาวุธผมตันอ๋อ โอเคไหมครับวันนี้จะเป็นปัญหาหลักๆประมาณนี้นะครับเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นสงสัยกันนะครับ Dream of Demon มีความสำคัญยังไงแล้วผมจะทำยังไงผมถึงจะใช้เวทกับ Onmyo หรือนินจาได้ล่ะครับตอนแรกๆเดี๋ยวผมมาแถลงไขกันนะครับ โอเคครับก็ถ้าใครพร้อมกันแล้วนะครับเราจะไปพบกับคำถามแรกประจำวันนี้กันเลยครับ ถือว่าเป็นคำถามยอดฮิตเลยนะคุณผู้ชมนะที่ทุกคนถามกันนะครับมาผมจะมายกตัวอย่างให้ดูนะครับ ทุกคนถามครับว่าเล่นอาวุธก็ได้ค่าประสบการณ์อาวุธถูกต้องไหมสมมุติว่าผมใช้เคียวกับขวานคู่นะ Hatchet แล้วโอเคใช้2อาวุธเนี้ยก็ได้ค่าประสบการณ์มาก็อัพได้ใช่ไหมแล้วนินจากับ Onmyo อ่ะทำยังไงฮะถึงจะเริ่มอัพได้เพราะตอนแรกไม่เห็นมีให้ใช้นี่ อ่ะสรุปนะครับตอนแรกเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องอัพจากตรงกลางใช่ไหมคุณผู้ชมจะต้องไปหาพวกการอาบอาวุธเนี่ยเป็นพื้นฐานพวก Fire พวก Purification นะครับพวก Lightning หรือว่าพวกในส่วนของ Water เนอะแต่ Purification ต้องมาอัพมันเก็บไม่ค่อยได้ไอ้พวกนี้จะ drop จากศพนะครับหรือการฆ่าโยไคแล้วมันจะ drop ออกมาเนาะแล้วคุณผู้ชมก็เริ่มเอามาอาบ อาบเสร็จปุ๊บแล้วค่อยมาตีศัตรูนะครับจะเริ่มได้ค่าประสบการณ์พอได้ค่าประสบการณ์เสร็จปุ๊บนะคุณผู้ชมก็สามารถเริ่มอัพได้แต่คราวนี้บางคนก็บอกว่า มีค่าประสบการณ์แต่ไม่สามารถอัพได้เพราะว่าอะไรเพราะคุณไม่มี capacity ที่จะใส่มันหรือว่า ความจุที่จะใส่แล้วต้องอัพจากไหนอ่ะแน่นอนครับทั้งเวททั้งนินจาต้องอัพจาก dexterity แล้วก็ magic เนาะคุณผู้ชมก็จะมีที่ใส่ของมันนะครับว่าจะอัพได้เท่าไหร่อย่างข้างบนผมมี capacity 39 เห็นไหมครับจริงๆเวทกับนินจามันเต็มที่40นะครับผมก็เหมือนเดิมเนาะเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะมี2แบบครับว่าพอเริ่มอัพได้เสร็จปุ๊บก็จะติดปัญหาต่อว่า ทำไมอันนี้อัพได้อะทำไมบางอันอัพไม่ได้อะอ่ะมาดูนะครับบางอันมันจะเขียนว่าต้องการ แค่ Magic Skill Point ก็คือเราใช้ไปเรื่อยแล้วอัพได้ แต่บางด่านเราจะเป็นที่จะต้องเล่นในโดโจนะครับผม โดโจคืออะไร โดโจคือการที่เราไปฝึกตอนแรกๆนะครับ แล้วมันจะมีด่านเขียนไว้ข้างบนนะครับ The Way of Onmyo Novice ก็คือเป็นเริ่มต้นใช่ไหมไอ้พวกเนี้ยมันจะมาจากการที่เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วระบบมันจะปลดล็อกโดโจออกมาให้ทีละนิดทีละนิดนะครับผม อยู่ที่โดโจนี่มีปลดล็อกของอาวุธด้วยแล้วก็ของเวทของนินจาด้วยนะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ Onmyo Novice Onmyo Adept นะครับ ถ้าใหญ่ๆก็จะเป็นพวก Nine Symbol Nine Symbol ก็จะเป็นค่อนข้างแบบเป็น ภารกิจที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับเนี่ยอย่างเช่นพวกนี้เราสามารถอัพได้ปกติเนาะ พวก barrier อะไรพวกนี้ อย่างเช่นอันนี้เราต้องผ่าน Novice ก่อนอะไรเงี้ยครับ อันนี้ต้องผ่าน Adept ก่อน แล้วก็พวกทักษะอะไรเงี้ย Mystic Dyad เนี่ยก็ต้องเล่นด่าน Nine Symbol ก่อนถึงจะเซตได้อะไรเงี้ยเนาะ โอเคไหมพอเข้าใจไหมครับ เหมือนกันนะทั้งเวททั้งนินจานะครับ เดี๋ยวมีตอนหลังผมจะมาแนะนำด้วยนะว่าเราควรอัพอะไรเพื่อเพิ่มค่าของไอ้พวกนี้ในช่วงแรกๆให้ได้เยอะขึ้น เราจะสามารถอัพตารางเนี้ยได้เต็มนั่นเองนะครับผม โอเคไหม อันนี้คือหน้าตาของโดโจเนอะที่ตอนแรกที่ปลดออกมาแล้ว ตอนแรกเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเลย ตอนแรกมันจะมีแค่ Basic Action เนอะ Yokai Chip Boost Feral Phantom แล้วก็ Training Ground พวกนี้จะอยู่ในส่วนที่เราเริ่มเล่นเปิดเกมมานึกออกไหม แต่พอเล่นไปเรื่อยๆ พวกนี้จะค่อยๆไหลออกมาครับผม พอพวกนี้ไหลมาคุณผู้ชมก็แค่ไปเล่นให้หมด คุณผู้ชมจะได้ของมาด้วย แล้วก็ผู้ชมก็จะได้ค่าประสบการณ์ได้อาวุธด้วย แล้วก็จะได้ในส่วนของการปลดล็อกหน้าตารางของตาราง skill นั่นเองนะครับผม โอเคไหมนี่ผมตอบคำถามแรกไปก่อนนะครับผม โอเคไหม ต่อไปคำถามที่2นะครับผมทำไมผมมี Guardian Spirit ตัวเดียวนะครับผมเราจะมาตอบคำถามตรงนี้กันสำหรับคนที่เริ่มเล่นเนาะ แน่นอนครับว่าตอนแรกอะเราจะมีตัวเดียว แต่ถ้าเราจบด่านนี้ได้เมื่อไหร่นะครับ The Hollow Fortress ที่เราต้องสู้กับไซโตโยชิตสึ คุณจะสามารถใส่ Guardian Spirit ได้ 2 ตัว หรือใส่สัตว์ในตำนานได้ 2 ตัวนะครับ ซึ่งตอนแรกทุกคนจะสามารถเลือกได้แค่ครั้งเดียวก็คือ คาเกะวานิ อาเมโนะมิโตรินะครับ แล้วก็ในส่วนของ มาคามินั่นเองครับที่จะเลือกได้ตอนแรก ซึ่ง 3 ตัวนี้จะปลดมาตอนหลังๆเนาะจาก mission ประมาณ map ที่ 2 เป็นต้นไปเล่นสัก mission แล้วจะได้มาครบทุกตัวนะครับ แต่พอผ่านด่านโยชิตสึปุ๊บคุณผู้ชมจะสามารถใส่ได้ 2 ตัวแล้ว ส่วนโซคอใส่ได้ตั้งแต่แรก ๆ เลยนะครับ โอเคไหม อันนี้ก็คือ ค่า Guardian Spirit ที่เรียงลงมานะครับ คุณผู้ชมจะได้ส่วนของมาซารุมาก่อนเพราะคุณผู้ชมสู้กับเบซุกิเสร็จคุณผู้ชมจะได้คุยกับโทคิชิโร่นะคุณผู้ชมก็จะได้ในส่วนของ มาซารุมาก่อน เสร็จแล้วตัวที่ 2 ก็คือในส่วนของ ชิโรฮามิที่เป็นงูเผือกนะครับของไซโตโดซันเนาะหลังจากที่เราชนะยาสึโนคามิมาได้นะครับ ส่วนตัวที่ 3 ที่ทุกคนจะได้คือโลคุเกโซนะครับก็คือต้องผ่านกระดาษโยชิโมโตะมานะครับสามอันนี้จะเรียงกันแต่ตัวอื่นจะไม่เรียงนะครับผมโอเคไหม นี่คือข้อจำกัดว่าทำไม Guardian Spirit มี 2 ตัวตอนไหนนะครับก็คือเล่นแบบที่ 2 ชนะด่านที่โยชิตสึแฝดเรานั่นเองนะครับผมเสร็จแล้วถึงจะมา ใส่ Guardian Spirit ได้นะครับ ส่วน Soul Core ใส่ได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ โอเคไหม Soul Core คือเป็น รูปวิญญาณปีศาจอะนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับคำถามที่ 3 ประจำวันนี้นะครับ การเล่นรอบแรกควรทำอย่างไรบ้าง แล้วก็มีประโยชน์อะไรบ้างในการเล่นรอบแรกนะครับ แล้วเล่นรอบแรกต้องทำตัวยังไงนะครับผม โอเคไหมคำถามนี้เป็นคำถามยอดฮิตครับ เพราะว่าตอนแรกทุกคนบางคนเขาจะมาแบบ ไม่มีอะไรเลยเนาะเขาก็อยากรู้ แล้วเล่นรอบแรกจบด่านไหนถึงจะเรียกว่าจบนะครับ ต้องเล่นไปที่ Match Afterglow นะครับผม แล้วจบที่ด่านนี้นะครับ In the Eye of the Beholder นะครับ อันนี้เป็นด่านที่โอตาเกมารุร่างไม่ใส่กางเกงสู้กับเราเนาะ อันนี้คือด่านสุดท้าย ถ้าเล่นจบด่านนี้จะจบโหมดเนื้อเรื่องนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ถามว่าแล้วตอนแรก ต้องทำยังไงบ้างกับรอบแรก รอบแรกนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ ผมแนะนำนะ ให้คุณผู้ชมเล่น map ที่เป็นเนื้อเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องหลักเสร็จแล้วมันจะบังคับเรียงอยู่แล้วเนาะ แต่คราวนี้ผมอยากให้ทุกคนค่อยๆเล่นไปก่อนนะครับ พอเล่นไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ไปเล่นด่าน Submission นะครับ เล่นให้ครบทุกด่านเลยนะครับ หมายถึงว่าสามารถเล่นรอบเดียวครบเลยก็ได้ หรือจะไปเล่นด่านแรกแล้วมาจบ Afterglow ก่อนแล้วค่อยไปเก็บด่าน Submission ก็ได้นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้รู้ว่า บางด่านเนี่ยใช้เวลาน้อยใช้เวลามากมีประโยชน์ในที่จะได้ไอเทมอะไร ไอเทมดีๆหรือเปล่านะครับ จะได้รู้ 2 จะได้รู้ว่าการเล่นรอบต่อไปเนี่ย เราสามารถมาเลือกเล่นได้เพราะด่านที่รอบที่2เราไม่ต้องเล่นครบทุกด่านนะครับ เราเล่นแค่บางด่านปุ๊บเราก็จะรู้แล้วว่าเอ้ยด่านนี้เอาไว้ฟาร์มเว้ยด่านนี้เอาไว้สำหรับเก็บของ อยากได้เพิ่มก็มาเล่นด่านนี้นะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วเนี่ยพยายามเก็บกบด้วยนะครับ จะได้เอาไปอัพ ค่าในส่วนของให้เรามี ในส่วนของยาอมฤตเนี่ยให้เรากินด้วยนะครับผมแล้วก็พอเราเล่นปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มเล่นถ้าเราเล่นรอบ2รอบ3เนาะเราจะเล่นด่านที่เป็นเนื้อเรื่องหลักเสร็จปุ๊บเราจะเล่นแค่บางด่านครับเราไม่ต้องเล่นหมดนะครับเล่นแค่ให้ map มันปลดล็อกนะครับพอ map ปลดล็อกมาเรื่อยๆคุณผู้ชมจะสามารถจบ รอบหนึ่งได้เร็วขึ้นนะพอถึง map Afterglow ปุ๊บไม่รวม DLC นะครับคุณผู้ชมจะสามารถ จบที่ด่าน In the Eye of the Beholder เนี่ยได้เร็วขึ้นก็คือไม่ต้องเล่นครบทุกด่านนะโอเคเป็นการตอบคำถามนี้นะครับผมตอบ2คำถามไปนะคำถามที่1คือเล่นรอบแรกควรทำอะไรบ้างนะครับแล้วจบในด่านไหนนะครับ ส่วนอันที่2นะครับ แล้วเรา เล่นรอบ2เราควรเล่นกี่ด่านแล้วควรเล่นหมดไหมหรือเราควรเล่นแค่บางด่านโอเคไหมนี่ผมมาตอบคำถาม2คำถามไปนะ โอเคนี่เป็นคำถามที่3นะครับผม ต่อไปนะครับคำถามที่4ประจำวันนี้นะครับ DLC ให้อะไรกับเราบ้างนะครับผม โอเคไหม DLC 1 2 3เนี่ยให้อะไรกับเราบ้างเดี๋ยวเราจะมาแถลงไขกันนะครับผมมาครับ DLC มี 3 ตัว Tengu Disciple Darkness is the Capital และ The First Samurai นั่นเองนะครับมีภาพประกอบให้ Tengu Disciple เป็น DLC อันแรกสิ่งที่จะให้มาก็คืออาวุธครับ Split Staff หรือที่เราเรียกว่าพอง 3 ท่อนนะครับผมเป็นอาวุธของเบงเคนนั่นเองและมี Hidden Skill ถึง 3 อันนะครับก็คือคุรุมะ Sword Master นะครับผมมี Low Power นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Sacred Bird Cry นั่นเองนะครับผม นี่คือ DLC แรกเนาะ DLC ที่ 2 นั่นเอง Is Capital สิ่งที่เขาจะมอบให้เราก็คือเรียกว่ากำปั้นหรือกรงเล็บนะครับผมเขาจะมี 2 แบบมีทั้งมีกรงเล็บและไม่มีกรงเล็บ 2 ก็คือจะ drop Hidden Skill ถึง 8 ตัว ซึ่งเป็นในส่วนของโยริมิสึและก็ในส่วนของเลนฮายาบุสะนั่นเองนะครับผม DLC ที่ 3 The First Samurai drop อะไรบ้าง แน่นอนครับ จะ drop ในส่วนของท่า 31 skill ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ คุณผู้ชมสามารถไป โหลดปุ๊บ มันจะเพิ่มเข้ามาในหน้าต่างของ อาวุธ และให้ผู้ชมไปอัพเพิ่มได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมีท่าพิเศษด้วยในส่วนของโยไคนะครับ เป็นท่าที่เป็นร่างของ โยไคทั้ง 3 ตัวนะครับ ติดลิงก์ไว้ด้านบนให้ไปดูกันได้นะครับผมสำหรับ Hidden Skill ของ The First Samurai นั่นเองนะครับผม ก็มี 5 ท่านะครับสำหรับ The First Samurai เนอะอันนี้ก็คือสิ่งที่ถ้าซื้อ DLC คุณผู้ชมจะได้สิ่งที่ผมพูดมาเนี้ยทั้งหมดโอเคปะสรุปซื้อไหมซื้อแม่งเลยนะฮะซื้อให้หมดเล่นไปนะครับผม ไปคำถามที่ 5 ครับผม ซื้อ NIOH 2 Remaster ในส่วนของ PS Plus ที่เขาแถมมา ถามว่า ได้ DLC ไหมอยากรู้ใช่ไหมปะมาดูกัน เดี๋ยวทำให้ดูเลยว่าได้ไม่ได้นะครับผม มาจะได้รู้กันไง พี่ครับซื้อเสร็จแล้วผมจะได้ DLC ไหมครับ ผมจะได้กรงเล็บไหม ผมจะได้พอง 3 ท่อนไหมมา เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เปิดให้ดูเลยนะจะได้ไม่ต้องเถียงกันโอเคปะไม่มีอะไรหรอกแค่คุยคุณผู้ชมถามผมเยอะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายเหตุผลให้ฟังนะครับผม กดเข้าไปดูเลย NIOH 2 Remaster ครับผม ถ้ามี DLC จะต้องมีเงื่อนไขเงื่อนไขอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เงื่อนไขนะครับของที่เรา ซื้อมาแล้วเรามี DLC ด้วย ถ้าเริ่มมาปุ๊บถ้าซื้อมาคุณผู้ชมจะมีในส่วนของกำปั้น แล้วก็ในส่วนของ พลอง3ท่อนมาด้วยนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันว่ามีหรือเปล่านะครับผม อันนี้ผมซื้อใน P5 เนอะคลิปนี้ทำตอนเดือนพฤศจิกาเนาะที่ PS Plus เขาแจก NIOH 2 Remaster นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ก็รีบไปซื้อ PS Plus แล้วไปโหลดมาเล่นกันนะครับ เพราะ NIOH 2 Remaster จะมีการปรับ frame rate ให้ดีขึ้นนะครับผม แล้วก็เวลาเรา absorb อมริตา มันจะเปลี่ยนจากคำว่า O เป็นคำว่า Search แทนนะครับผม ไปดูครับ มีไหม ดาบ นะครับ โอดจินะฮะ ดาบคู่ เคียว คุซาริกามะ ขวานคู่ พองมือ ขวาน หอก มีไหม ไม่มีนั่นเองนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าไม่ซื้อ DLC มันก็จะไม่มีให้ โอเคปะ อันนี้คือการตอบคำถามเนาะว่าซื้อ NIOH 2 Remaster มันถือว่าเป็นคนละเกมกับ NIOH ปกตินะมีรูปให้ดูนะครับ ใครอยากได้ให้ไปซื้อ Complete Edition มานะครับผม โอเคปะผมก็ไม่แน่ใจนะว่าถ้าซื้อมาเสร็จปุ๊บ DLC อาจจะยังไม่ออกมา คุณผู้ชมจะต้องเล่นจบรอบแรก DLC จะค่อยๆโผล่มาทีละอันเรียงลงมาเรียงลงมาถึงจะครบนั่นเองนะครับผม ใครมีเซฟ NIOH 2 มันจะไม่เชื่อมกับ NIOH 2 Remaster นะครับ ต้องเล่นใหม่นะคำถามต่อไปเล่นรอบแรกใส่ชุดอะไรดีนะครับผม 2ทำไมค่า proficiency มัน เต็มแค่นี้ 3ทำไม Dream of Demon เริ่มตีศัตรูไม่เข้า โอเคครับ มาครับ ถ้าเล่นรอบแรกนะครับ ให้คุณผู้ชมใส่ชุดอะไรก็ได้นะครับที่มีพลังป้องกันสูงนะครับ มีพลังโจมตีแรงนะครับผม แล้วก็ชุดเบาๆไปก่อนนะครับ เพื่อจะให้ริว cover คิได้ดีนะครับผม โอเคไหมนี่รอบ1นะ รอบ 2 หาชุดตัวละครหลักใส่ก็ได้นะครับ จะได้แบบว่ามีท่าบางท่าหรือมี skill ที่เพิ่มเข้ามา เพื่อที่จะเอาตัวรอดแต่มันยังไม่ยากมากนะครับ ส่วนคำถามที่ 3 คือทำไมถึงค่าพวกนี้มันถึงเต็มอัพต่อไม่ได้ก็ไม่ง่ายครับ ซื้อ DLC แรก Tengu Disciple ถึงจะปลดล็อกนะครับผม เสร็จแล้ว โดยปกติแล้วอาวุธจะตันประมาณ 60 เนาะ Onmyo ตันที่ 70 ชิปลิงผมเคยเห็นคนตันที่ 80 ก็มีนะครับ โอเคไหมเท่ากับว่าค่าเล่น ค่าประสบการณ์เต็ม หมายความว่าคุณผู้ชมจะไม่สามารถเล่นแล้ว มันจะมีมวยผมออกมาให้อัพ คุณผู้ชมจะต้องไปเล่นในโดโจ เพื่อจะได้มวยผมของแต่ละอาวุธออกมาในแต่ละดีมความยากต่างๆ โอเคไหมถ้าใครอยากได้การอัพ skill เพิ่มนะครับผม ต่อไปคำถามสุดท้ายนะครับ แล้วเล่นรอบ 3ทำไม Dream of Demon มันยากจัง เริ่มเล่นไม่สนุกแล้วศัตรูเริ่มเก่งขึ้น ระบบจะเริ่มให้คุณผู้ชมศึกษาเรื่องการซื้อชุดเขียวครับผมไม่ได้ซื้อการใช้ชุดเขียวนะครับ ชุดเขียวคือเทพชั้นกลางนะครับ เป็นชุดที่จะเพิ่มพลังโจมตีขึ้นมาจากชุด ที่เราใส่สเปซสปะในช่วงรอบแรกนะครับผม เพราะว่ามันจะเริ่ม drop มาในช่วงรอบ2ท้ายๆแล้วครับเราเริ่มรอบ3เนี่ยจะเริ่ม drop ขึ้นมาเรื่อยๆก็จะเป็นพวกเทพชั้นกลางต่างๆนะครับ พวกเช่นบิชามงเทงนะครับคูซูริวนะครับผม พวกเขาเรียกว่าไงนะอินาริอะไรพวกนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถไปดูลิงก์ด้านบนได้ผมแปะไว้ให้เนาะนี่ก็คือความหมายว่า ถ้าใส่ชุดพวกนี้ไปเพิ่มนะครับ รวมกับชุดที่เป็นชุดตัวละครหลัก เราก็จะค่อยๆมีพลังโจมตีที่ทัดเทียมกับ Dream of Demon มากขึ้นนะครับพอถ้าไม่ใส่ชุดพวกนี้ไปปุ๊บ และ stat เราอัพไม่ถูกเนี่ย ไม่ได้บอกว่าอัพถูกไม่ถูกหรอก พลังโจมตีเราจะตีบอสไม่ค่อยเข้า แล้วก็ตีศัตรูธรรมดายังไม่ค่อยเข้าเลยนะครับ ก็เกมต้องการที่จะสอนคุณผู้ชมว่าต้องเรียนรู้เรื่องชุดเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ นี่คือ 3คำถามนะผมรวมมาให้คำถามเดียว โอเคนะครับคำถามต่อไป shortcut ใช้ยังไงนะครับ การปรับหมวก การปรับค่าต่างๆในเกมทำยังไงทำไมคนอื่นทำได้ผมทำไม่ได้ มาดูกันครับ อันแรกเนี่ยคือการใส่หมวกไม่ใส่หมวกนะครับผม อยากใส่หมวกก็กด on นะครับ ไม่ใส่หมวกกด off นะครับผม ต่อไปนะครับ ถ้าอยากได้ในส่วนของ ฉากที่มันจะเป็นฉากให้เราดูจะเปิดตลอดไหมนะครับ ค่าไอคอนที่เป็น buff ของเราสูงสุดได้ 12 อัน อยากให้มีกี่อันก็บอกให้มันโชว์นะครับผม แล้วก็ล็อกเป้าไหมนะครับผม ต้องการที่จะปรับเองไหมนะครับผม Display Melee Weapon เนี่ยเอาไหม ถ้ามีก็ใส่ไปนะครับผม ถ้าไม่อยากเห็นก็เอาออกก็ได้ อาวุธ 1 อาวุธ 2 อะไรเงี้ย ถ้าอยากให้เห็นอันเดียวนะครับ Amita Gauge พลังชีวิต พลังคิอยากให้เห็นไหม Anima สามารถปรับออกมาให้เห็นได้ในส่วนของ Basic Game Setting ตรงนี้นี่ครับผมสำหรับใครที่อยากเห็นเลือดตัวเองนะครับ อยากเห็นการโจมตีว่าตีดอกเท่าไหร่ ต่อมานะครับเมนู Setting เรื่องนี้คือเรื่องของอาวุธเป็นสีสีบางคนจะงงว่าทำไมช่องต่างประเทศถึงใช้สีเงินนะครับ shortcut ใส่ได้ถึง 4 อันมากดตรงเมนู Setting ผมบอกแล้วนะครับ โอเคนะ จะได้จำกันได้นะมาดูตรงนี้นะ นอกนั้นก็จะเป็น ภาษาอังกฤษแบบว่าให้เราแปลครับว่าคุณผู้ชมอยากเห็น ในส่วนของ ฉากไหมอยากฉากจบหรืออะไรพวกนี้หรือว่ามีการเช็คพวกของอะไรพวกนี้ไหมนะครับ ก็จะสามารถมา set up ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งบางอันผมก็ไม่ได้เซตนะเพราะผมไม่ได้จำเป็นที่ต้องใช้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะ มาเซตอะไรก็มาเซตในหน้านี้ได้นะครับสำหรับใครที่อยากเซตเนาะ หลักๆก็คือมีshortcut แหละ มีส่วนของสีอาวุธนะครับผม แล้วก็ buff นั่นเอง แล้วก็ฉากให้เราดูนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับผมจะมาขยายความกับ Dream of Demon นะครับ เราต้องรู้อะไรบ้างเนาะ Dream of Demon นะครับ เป็น Dream ที่สำคัญมากคือ 1 จะปลดล็อกความยากนะครับผม 2 จะปลดล็อกค่า proficiency เราให้เกินขึ้นไปอีกนะครับผม 3 นะครับ stat ของตัวเราจะอัพได้เกิน 99 จาก Dream of Demon นะครับ ได้มาจากการซื้อ DLC The Tengu Disciple นั่นเองนะครับผม ทุกๆอย่างจะปลดล็อกหมดเลยนะครับผม นอกนั้นก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของ Dream of Demon นั้น ระบบจะเริ่มให้คุณผู้ชมเรียนรู้กับชุดเขียว ชุดเขียวที่เป็นทั้งตัวละครหลัก และเป็นชุดเขียวที่เป็นเทพชั้นกลางนะครับ เทพชั้นกลางก็เช่นเบนไซเต็งนะครับบีชามงเทง คูซูริว จูโรจิน อะไรพวกนี้นะครับ จะเป็นเกตที่ติดมาอย่างเงี้ยนะครับ จูโรจินก็จะเป็นพวกกับ สายเวทนะสายเวทพื้นฐานนะครับ คูซูริวก็จะเป็นสายอนิมานะครับผม ปีชามงเทงเป็นสาย strength อย่างเงี้ยครับ ไดโคคูเทนเนี่ยเป็นสาย นินจาอย่างเงี้ยนะครับ เบนไซเต็งก็เป็นสายพลังโจมตีมีอานุภาพคล้ายๆกับซูซานโอเลยนะครับซูซานโอคือชุดส้มนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ข้อเสียข้อเดียวของชุดเทพชั้นกลางนะครับ หรือชุดเขียวนะครับ ก็คือ เครื่องรางจะไม่มีในส่วนของเกรดติดมายกเว้นชุดที่เป็นตัวละครหลัก ชุดตัวละครหลักคือชุดที่อยู่ตาม cutscene ต่างๆนะครับ ชุดพวกนี้บางทีบางชุดเขาจะมีเครื่องประดับที่เป็นชุดแต่งกายของเขาเนี่ยเป็นเครื่องรางและจะมีเกรดติดมาอย่างเช่นนะครับ คุโรมะ Sword Master หรือชุดของโยชิซึเนะนะครับชุดของโทชิเอะนะครับจะมี abacus ซึ่งก็คือเครื่องคิดเลขนะครับโทกิชิโร่เนี่ยจะมีในส่วนของเป็นน้ำเต้านะครับ ยิ่ง เครื่องรางพวกนี้นะครับ ถ้ามี set bonus requirement -1จะถือว่าคุณผู้ชม lucky มากนะ แล้วก็จะทำให้สามารถใส่ชุดตัวละครหลักกับชุดเขียวได้เพิ่มประสิทธิภาพ ทรงประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองเข้าใจความหมายผมใช่ไหมครับ นี่คือชุดของคนที่เขามีพวกเครื่องประดับที่เป็นในส่วนของเครื่องรางเนาะ ซึ่งชุดพวกนี้ผมก็แนะนำนะเพราะว่ามันเป็นชุดที่เป็นชุดพื้นฐานเนาะเพราะว่า ในส่วนของ โยชิซึเนะจะเป็นสายดาบเนาะโทชิเอะจะเป็นสายหอกเนาะส่วนโทกิชิโร่จะเป็นสายดาบคู่นะครับผม ส่วนขวานจะเป็นของพวกกินทาโร่อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนเคียวไม่มีชุดประจำเนาะใส่ได้หมดโอราจิก็ไม่มีชุดประจำนะครับ ใส่ได้หมด นะครับผมแล้วก็พลองมือจะชุดประจำมันจะเป็นชุด Valiant Wanderer แต่มันจะหนักมากไม่แนะนำเนาะ โอเคนะครับ แล้วก็ชุดกำปั้นจะได้ดอน DLC ที่ 2 เลยก็จะไกลไปหน่อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นชุดประจำเนาะของแต่ละชุดที่เราจะใส่คู่กับพวก ชุดเขียวนะครับ พอชุดเขียวเรียนรู้เสร็จปุ๊บนะครับ คุณผู้ชมจะเริ่มเก่งขึ้นแล้วก็ผ่านไปในส่วนของ Dream of the White Dream of the White ก็จะเริ่ม drop ชุดส้มมาแค่ส่วนน้อยๆครับ พอจบ Dream of the White เสร็จปุ๊บ คุณผู้ชมจะเริ่มเล่น Dream of Nioh คุณผู้ชมจะปลดล็อกคำสั่ง Underworld ออกมา ซึ่ง Underworld จะประกอบไปด้วย Depth of Underworld แล้วก็ Underworld ปกติ Underworld 108 ชั้น แล้วก็ชั้นลึกของ Underworld นะครับ ของนรก มีลิงก์ไว้ให้นะครับ ไปกดดูกันได้ ผมสอนไว้หมดแล้วนะครับ พูดถึงเกรดนะ เกรดส้มด้วยนะครับ ก็อันนี้คือความหมายว่า Dream of Demon สำคัญยังไง มันสามารถพาเราไปสู่ White และก็ Nioh ได้นะครับและสามารถพาเราลง Underworld ได้นั่นเองนะครับ นี่คือความสำคัญของเนื้อหาของ ข้อนี้นะครับผม ต่อมานะครับ จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง การใช้ buff เริ่มต้นนะครับ แล้วก็ทำยังไงถึงจะมี buff มีช่องใส่ก็ต้องอัพ magic กับอัพ dexterity เนาะถึงจะมีช่องใส่เนาะ มีช่องใส่เสร็จปุ๊บทำยังไงให้ ได้ค่าประสบการณ์ หรือว่าได้ค่าในส่วนของการใช้เวทกับการใช้ นินจาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นในวัยแรกๆควรใช้อะไรดีเดี๋ยวจะมาแนะนำกันนะครับ ก็ สำหรับคนที่เก่งแล้วไม่ต้องทำแบบผมเนาะคนที่เก่งเขาจะรู้ว่าชุดเขาจะมีส่วนเสริม แล้วก็มี scroll มีในส่วนของเครื่องรางที่ช่วยเขาเยอะอะไรเกี่ยวกับพวกนี้นะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยคนที่เล่นรอบแรกๆนะมาฟังผมแล้วกันเนาะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับผมจะแนะนำอย่างนี้นะ เราไปที่ Lady จะสึกกัน ตอนแรกๆเนี่ยโผล่มามันจะมีพวกชุริเคนคุไนเนี่ยเพราะมันอยู่ตรงกลางใช่ไหมเสร็จแล้วแรกๆเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยไปหา buff เหล่านี้มานะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยใช้บ่อยๆ แล้วเราจะได้ค่าประสบการณ์ของนินจาแล้วก็ Onmyo เนี่ยเพิ่มเร็วๆนะครับ ซึ่งที่ผมแนะนำไปแรกๆเลยนะครับ ไปหา Quick Change มาเนาะ Cat Walking Sneak the Scroll นะครับ ก็คือหมายความว่าอะไร ตายแล้วเกิดใหม่สำคัญมากนะ Cat Walking ก็คือเดินแบบไม่มีเสียงแล้วก็ซ่อนกลิ่นนั่นเองนะครับ เราก็จะไปต่อกันด้วยในส่วนของ ถ้าใครที่เล่นสายคู่ในอย่างเงี้ยให้ไปติดตามช่องคุณหมูน้อยนะผมแปะลิงก์ไว้ด้านบนให้ ก็คือจะเป็นช่องที่เขาสอนให้กับมือใหม่ที่เกี่ยวกับเรื่องการใช้นินจาเนาะ แต่ผมไม่ถนัดผมก็เลยไม่พูดแล้วกันเนาะ คราวนี้จะแบ่งออกมาเป็นอีกส่วนหนึ่งครับ อันนี้คือส่วนของนินจาคร่าวๆก่อนใช่ไหมคราวนี้ในส่วนของ magic เนี่ยรอบแรกเราจะมีแค่พวกเนี้ย fire อะไรพวกเนี้ย water talisman อะไรพวกเนี้ย แต่ผมอยากให้ทุกคนไปหาอันนี้ครับ barrier talisman สำคัญมากเลยนะ เป็นอะไรที่ช่วยให้ cri ของคุณผู้ชมนั้นเพิ่มได้ไวขึ้นนะครับ มันจะขึ้นอยู่กับค่า courage กับค่า heart ด้วยเนาะ แล้วก็ weakness เนี่ยใช้ด้วยเนาะแรกๆเนี่ยกับ slot talisman เนี่ยต้องใช้เลย เพราะว่าตอนแรกๆเราจะไม่มีเกี่ยวกับเครื่องรางติด slow คนเก่งๆก็ที่เล่นรอบไปหลายรอบแล้วเขาจะเข้าใจเนาะ แล้วก็ในส่วนของบางอันเนี่ยค่อยๆอัพเพราะว่ามันใช้ค่าจะสึกเยอะนะครับ ค่า capacity ที่ใช้เนี่ยมันใช้เยอะ เราไม่จำเป็นต้องใช้ก่อนเนาะ เราใช้แต่อะไรที่จำเป็นอย่างเช่น Light Leech นะครับจำเป็นต้องใช้ผมพูดตลอดนะตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับ ส่วนอันอื่นข้างๆมันไม่ต้องใช้ พวก วงน้ำวงสายฟ้าพวกนี้ไว้ที่หลังเลยนะครับ พอเราใช้พวกนี้ใช้บ่อยๆ หมายความว่าอะไร ถ้าเป็นนินจาก็คือเราตายบ่อย เราใช้ Quick Change บ่อย เราซ่อนกลิ่น เราเดินหลบศัตรูบ่อยปุ๊บ ค่าพวกนี้ก็จะเริ่มมาให้คุณผู้ชมอัพ พอคุณผู้ชมอัพได้ปุ๊บ ผสมกับคุณผู้ชมเล่นในโดโจ คุณผู้ชมจะสามารถอัพตารางเนี้ยได้เต็มเลย เพราะว่าการเล่นรอบแรกเนี่ยจะอัพได้ไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ เพราะบางอันต้องอัพซ้ำเนอะ ถ้าทุกคนอยากได้เยอะๆ คุณผู้ชมก็เล่นหลายๆเรื่อง เล่นหลายๆรอบนะครับ คุณผู้ชมก็จะสามารถค่อยๆอัพได้ แล้วมันจะเต็มหน้าจอเหมือนผมนี่แหละนะครับ โดยที่ไอ้วงตรงนี้มันจะมีลักษณะต่างกันนะ ถ้าเป็นสีเหลืองคืออัพไม่ได้แล้วเนาะ ถ้าเป็นสีแดงยังอัพได้อยู่ ถ้าเป็นสีน้ำเงินคือเป็น skill พิเศษที่ต้องเก็บเนาะ ผมเคยพูดไปตอนการอัพ skill นะ หาไปดูลิงก์ด้านล่างได้ผมติดไปให้นะครับ เพราะว่าผมเคยอัพไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ แต่ว่าคลิปมันยาวผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมได้ฟังมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้คือ buff ที่ใช้กันบ่อยๆเนอะสล็อตนะครับผม ในส่วนของสล็อต weakness นะครับผม rejuvenation นะครับ light leech นะครับผม barrier talisman นะครับ อันนี้ที่ต้องใช้เนาะ แล้วก็ในส่วนของทักษะต่างๆ Mystic Triad เนี่ย คุณผู้ชม ถ้าเป็นเรื่องรอบแรกๆนะ ผมแนะนำให้ใช้พวกไล่เวทเร็วๆก่อนนะครับ จะได้เอาตัวรอดได้เนาะ อันนี้โคตรสำคัญ Barrier Talisman ที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวค่อยๆอัพไปนะครับ เดี๋ยวมันจะค่อยๆโผล่ขึ้นมาเอง ซึ่งบางอันก็จะมีประโยชน์ บางอันก็เป็นเหมือนเป็นออฟสวยๆเฉยๆนะครับ บางอันก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรนะ อัพแต่สิ่งที่เราต้องใช้ในรอบแรกๆก่อน เพราะรอบ1รอบ2 ถ้ามี buff ที่ดีแล้วคุณผู้ชมก็จะรอดง่ายขึ้นเยอะนะครับผม ส่วนในส่วนของนินจาผมแนะนำตายและเกิดใหม่นะ Quick Change นะครับผม ใครเป็นสายนินจาก็อัพพวกชูริเคนไป แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีก็อัพ Medicine นะครับ อัพให้พลังเพิ่มพลังโจมตีได้นะครับ แล้วก็พวกนี้เป็นพวกตีนแมวเนาะ แล้วก็พวก Shadow Art จะเป็นสายนินจาเอาไว้ที่หลังก็ได้นะครับผม นี่คือสายเวทที่เราใช้บ่อยๆ หรือถ้าใครเป็นสายเวทที่ปาพวกเขาเรียกว่าไงนะ พวกหมอกหรือว่าพวกหมอกพิษอะไรพวกนี้ก็ได้ หรือใครจะอัพเป็นพวกกาวไฟเออร์ พวกกับดักอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ทำให้ศัตรูติดท่า paralysis แล้วเราก็ค่อยฆ่าก็ได้เนาะ แต่ Quick Change นี่เป็นที่สำคัญที่สุด เพราะว่าถ้าเราใช้บ่อย ถ้ากับว่าเราตายบ่อย ยิ่งตายบ่อยยิ่งใช้เยอะ เดี๋ยวมันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ แล้วเราจะสามารถอัพได้ทั้งหน้าจอเหมือนผมนี่แหละ เหมือนกันนะครับ สีเหลืองคืออัพไม่ได้แล้ว สีแดงอัพได้ สีน้ำเงินคือ skill พิเศษ ซึ่งของนินจาจะเป็นของเรนฮายาบุสะเท่านั้นเลยนะครับผม โอเคไหม พอเข้าใจไหมครับ อันนี้เป็นคำถามที่ 9 นะที่ผมเอามาฝากกัน แล้วบางอันก็จะมาจาก DLC ที่ 3 ด้วยนะครับผม ซึ่ง 31 skill ที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีส่วนของนินจาด้วยนะครับผมครับนั่นก็คือทั้งหมดในวันนี้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมกับคำถามที่ผมคัดมาให้สำหรับเป็นปัญหาสำหรับมือใหม่เนาะมือเก่าด้วยถ้าใครยังไม่ทราบนะครับ ก็ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันมาด้านล่างให้ด้วยนะครับ ว่าชอบหรือไม่ชอบเนอะแล้วก็ มีอะไรอยากให้ทำเพิ่มอีกไหมเกี่ยวกับเรื่องปัญหาต่างๆนะครับ ก็ขอโทษจริงๆที่หายไปนานนะพอดีคอมมันเสียแล้วก็เอาไปซ่อมมามันก็ยังเสียอยู่ แต่ก็เดี๋ยวพยายามทำออกมาต่อละกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ยังคงติดตามกันเหมือนเดิมแล้วสวัสดีผู้ชมท่านใหม่ๆด้วยที่ติดตามกันเข้ามานะครับสำหรับเดือนนี้ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันเหมือนเดิมและสนับสนุนกันเหมือนเดิม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย